ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ แล้วก็มาหน้าสดแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องมีของมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะ วันก่อนวาไปเดินเซเว่นอีเลฟเว่นมานะคะ แล้วก็บังเอิญเจอน้องคนนี้แล้วมันน่าใช้มากๆนะ ก็เลยต้องหยิบมาลองให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ที่วากำลังจะมาพูดถึงก็คือน้องคนนี้เลย ตัวนี้คือ Ustar Super Magic DD Plus Primer SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ หรือว่า DD Primer จาก Ustar นั่นเองนะ แล้วแพ็กเกจก็จะมีความเป็นแบบนี้นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะ ตัวนี้เข้ามาในปริมาณ 10 กรัมนะคะ ราคา 99 บาท หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเลย ทีนี้แกะออกมาก็จะมีความเป็นขวดเล็กๆ แบบนี้นะคะ มีฝาปั๊มมาให้เรียบร้อยนะ แล้วขวดของเขาก็จะมีความเป็นแก้วๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะใช้ง่ายนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องคำเคลมกันบ้างดีกว่านะคะ เขาบอกว่าเป็น DD ครีมสูตรพิเศษประสาน primer และกันแดดในหนึ่งเดียว เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ผิวไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะ แล้วเจ้าตัวนี้ยังช่วยในการอำพรางจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวดูเรียบเนียนกระจ่างใสมากขึ้น เดี๋ยวลองมาดูเนื้อครีมกันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีความ undertone เหลืองนะทุกคนเกลี่ยไปแล้ว ค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับบางเบาเลยทีเดียวนะ แล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆสไตล์ครีมทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวว่าจะลองลงที่หน้าข้างหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวขอลงข้างนี้ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือข้างที่วาลงไปแล้วนะ ส่วนข้างนี้คือหน้าสดนะคะ ก็จะมีความแบบดูกระจ่างใสแล้วก็ดูนวลเนียนเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ ก็จะมีความแบบมันดูเนียนๆขึ้นนะทุกคน ข้างนี้ก็จะแบบดูดิกระด่างกระดำมากนะคะ เดี๋ยววาขอตัวไปทาให้เรียบร้อยทั้งสองข้างก่อนนะ แล้วจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ทุกคน เรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคนดูดิ มีความนวลเนียนกระจ่างใสมากนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาสรุปกันบ้างดีกว่านะ เอาเรื่องความรู้สึกตอนใช้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ความรู้สึกตอนใช้คือเนื้อเขากลางๆนะทุกคน มันไม่ได้เกลี่ยยากจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วพอทาแล้วจะให้ความรู้สึกเนียนๆลื่นๆเหมือนทา primer จริงๆนะ ส่วนเรื่องสีวาคิดว่าค่อนข้างจะขาวไปนิดนึงสำหรับวานะคะ เพราะว่าช่วงนี้วาสีผิวเข้มขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเขาแอบขาวไปนิดนึงนะ แต่ถ้าใครเป็นผิวขาวเหลืองน่าจะชอบตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาทาแล้วอ่ะพอมันซึมเข้ากับหน้าวารู้สึกว่าเขาก็กลืนไปกับหน้าดีนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ได้ลอยๆวอกๆอะทุกคนค่อนข้างจะโอเคอยู่ส่วนเรื่องผลลัพธ์วารู้สึกว่าค่อนข้างจะตรงไว้กับที่พูดนะทุกคนเพราะว่า DD ครีมอะมันจะมีความไม่ได้ปกปิดอะไรมากนะคะอย่างที่วาทาลงไปก็คือยังเห็นพวกรอยสิวจุดด่างดำของวาอยู่นะแต่ว่าความรู้สึกวาคือเขาให้ feeling แบบมีความเป็น primer นิดนึงอะทุกคนมันจะมีความลื่นๆผิวนะคะแล้ววันก่อนวาใช้แล้ววาลงแป้งทาแป้งไปปกติอะวารู้สึกว่าเขามีความแบบแป้งมันเกาะหน้ามากขึ้นแล้วมันดูแบบทำให้ผิวดูเนียนมากขึ้นจริงๆนะคะอ๋อแล้วเจ้าตัวนี้เขายังบอกว่าช่วยกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วยนะทุกคนเดี๋ยวว่าจะใช้สเปรย์น้ำนะคะลองฉีดลงไปดูซิว่าจะช่วยกันได้จริงๆหรือเปล่านะ โอ้ ไม่มีอะไรติดทิชชู่มาเลยอ่ะทุกคน ซูสีจะให้ดูว่า ทิชชู่ไม่มีสีของดีๆอยู่เลยนะคะ ถือว่าโอเคนะคะทิชชู่สะอาดกริบดีงามมากๆเนาะส่วนเรื่องผิว drop ระหว่างวันอันนี้ว่าก็ให้ผ่านนะเพราะว่าเมื่อวานที่วาใช้กับแป้งอะจนบ่ายจนค่ำมาผิววาก็ยังดูโอเคอยู่นะคะไม่ดู drop ไม่ดูหมองเลยเรื่องการเป็นคราบหน้าเยิ้มหน้ามันระหว่างวันวาก็ให้ผ่านนะคะแต่ว่าจะต้องใช้เทคนิคในการลง DD ครีมแบบบางๆแล้วก็ลงไปเบาๆให้มันซึมเข้าผิวนะทุกคนอย่าไปลงหนามากนะคะมันก็จะไม่เยิ้มแล้วก็ไม่มันระหว่างวันเนาะแต่ก็อย่างที่วาบอกไปตั้งแต่ทีแรกนะคะ DD ครีมเขาจะไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรมากมายนะเพื่อนๆคนไหนต้องการความเป๊ะความปังหรือว่ามีรอยแผลเป็นเยอะๆก็ยังต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่ดีนะคะ DD ครีมตัวเดียวยังเอาไม่อยู่นะอีกอย่างหนึ่งถึงเจ้าตัวนี้จะมีกันแดดในตัวแต่ถ้าเพื่อนๆต้องออกแดดจัดๆว่าก็ยังแนะนำให้ใช้กันแดดที่มีเพิ่มอยู่ดีนะคะเพื่อการปกป้องผิวที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าแดดประเทศไทยของเรามันร้อนแรงจริงๆนะคะเรียบร้อยนะคะก็เป็นการมารีวิวของออกใหม่ให้เพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะเห็นว่าน่าสนใจก็เลยเอามาลองให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อใครกำลังเล็งเจ้าตัวนี้ไว้จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อนะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าสภาพผิวของคนเราไม่เหมือนกันว่าใช้แล้วดีเพื่อนๆอาจจะใช้แล้วไม่ดีก็ได้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย